สิบห้า ความจริงที่พิสูจน์ว่า สีมีอิทธิพลกับชีวิตเรามากกว่าที่คุณคิด สินค้าและผู้คนจะดึงดูสายตาของผู้ชมได้ดีจากฐานของสีบนเหล่านั้นเป็นอันดับแรก บางบริษัททำการวิจัยและสร้างสีที่เหมาะกับสินค้า โลโก้ และร้านค้าของตัวเองเพื่อสร้างอิทธิพลต่อการตัดสินใจของลูกค้า สีอาจเป็นเพียงส่วนประกอบที่หลายคนไม่คิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญ เรามาดูกันว่า สิบห้า ความจริงเหล่านั้นจะมีอะไรบ้าง หนึ่ง สีชมพูสำหรับเด็กผู้ชาย และสีน้ำเงินสำหรับเด็กผู้หญิง อาจจะผิดกับยุคปัจจุบัน แต่ในสมัยก่อน เด็กทารกมักใส่ชุดสีขาวที่ไม่มีสีโดยไม่มีการแยกเพศ จนนิตยสารในสมัยนั้นอ้างว่า สีชมพูเหมาะสำหรับเด็กผู้ชาย และสีน้ำเงินเหมาะสำหรับเด็กผู้หญิง กระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ความนิยมกลับสลับกันจนเป็นไปตามที่เราเห็นทุกวันนี้ สอง สีชมพู มีผลทำให้สงบจิตใจลง และลดความรุนแรงได้ เชื่อหรือไม่ว่า บางเรือนจำทาสีลูกกรงและห้องขังเป็นสีชมพู เพราะเชื่อว่าสีดังกล่าวจะทำให้นักโทษรู้สึกอ่อนแอลง โดยการศึกษาพบว่า โทนสีชมพูที่เรียกว่า เบเกอร์มิลเลอร์พิงค์ มีผลช่วยลดความรุนแรงและความก้าวร้าวลงได้ สาม สีเหลืองภายในเครื่องบิน สามารถทำให้ดวงตาของเราอ่อนเพลียได้ สีเหลืองคือสีบอกเกิดความสุข เพราะมันคือสีสดใสที่สะท้อนแสง และกระตุ้นสายตาเราได้มากที่สุด จึงเป็นเหตุผลว่า พาหนะส่วนใหญ่เฉพาะเครื่องบินไม่ค่อยใช้สีเหลืองในการตกแต่งภายในสักเท่าไหร่ สายการบินไรอันแอร์ก็เคยใช้สีเหลืองในตัวเครื่องบินก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกผ่อนคลายมากกว่า สี่ เมื่อเราเห็นสีแดง เราจะกินอาหารน้อยลง ตรงกันข้ามกับความเชื่อของคุณหรือเปล่าว่า จริงๆแล้ว สีแดงไม่ได้ช่วยเพิ่มความอยากอาหารให้กับเรา ถึงแม้ว่าร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดส่วนใหญ่จะมีสีแดงอยู่ในโลโก้ของพวกเขาก็ตาม ความจริงคือ สีแดงจะทำให้เราอยากอาหารและเครื่องดื่มน้อยลง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่สีแดงใช้ได้ผลดีกับป้ายหยุดตามท้องถนน ห้า แต่เราจะรีบทำบางสิ่งที่ให้เร็วขึ้นเมื่อเห็นสีแดง มีการทดลองเพื่อทดสอบว่า ปุ่มสีแดงหรือสีเขียว ที่ทำให้คนเรากดคลิกมากกว่ากัน และผลที่ได้คือ ปุ่มสีแดงมีการกดคลิกมากกว่าปุ่มสีเขียวมากกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่แปลกใจเลยที่ Netflix ที่ใช้สีแดงเพื่อให้ลูกค้ากดใช้งาน มีการทดลองที่ทดสอบว่า คนเราจะมีผลกับสีรถที่จอดขวางทางอย่างไร ผลที่ได้คือ ถ้ารถคันนั้นเป็นสีแดง จะทำให้เกิดการตอบสนองด้วยอารมณ์รุนแรงได้ง่ายกว่า หก เรามักเชื่อบริษัทที่ใช้โลโก้สีน้ำเงิน ถ้าคุณสงสัยในข้อนี้ ลองสังเกตโลโก้บัตรเครดิต ประกันภัย และบริษัทคอมพิวเตอร์ดูซิว่า พวกเขาส่วนใหญ่ใช้สีน้ำเงินเป็นหลักทั้งนั้น สีน้ำเงินมอบความรู้สึกที่ปลอดภัย ที่ทำให้เราได้ไว้วางใจบริษัท หรือสินค้าเหล่านั้นมากกว่าสีอื่น เจ็ด สีน้ำเงินสามารถช่วยชีวิตเราและลดอาชญากรรมได้ สีน้ำเงินมีผลมากกว่าที่ใครหลายคนคิด เพราะมันอาจจะช่วยให้เราเลือกใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย สถานีรถไฟบางแห่งในญี่ปุ่น ติดตั้งไฟสีน้ำเงินไว้ เพื่อยับยั้งไม่ให้คนกระโดดลงไปรางรถไฟเพื่อปลิดชีวิตตัวเอง แปด สีบนฉลากช่วยให้เราเลือกกินอาหารเพื่อสุขภาพได้ ในปัจจุบันเรามักได้ยินข่าวและการเชิญชวนทานอาหารเพื่อสุขภาพ หรือสายเขียวมากขึ้น จนทำให้คนส่วนใหญ่คิดว่า อาหารที่มีฉลากสีเขียว คืออาหารคลีน และฉลากสีแดง คืออาหารจานด่วน ผลการทดสอบยังพบว่า ฉลากสีบนอาหาร สามารถช่วยเราในการเลือกอาหารได้ดียิ่งขึ้น เก้า ชายและหญิงเห็นสีที่แตกต่างกันไป คุณเคยสับสนเรื่องสีลิปสติกของผู้หญิงกันมาบ้างแล้ว หรือคลิปที่เราเห็นชุดสีแตกต่างกันจากคนอื่น มันอาจฟังดูไร้สาระ แต่มันเป็นความจริงที่ว่าเราเห็นสีแตกต่างกัน โดยเฉพาะผู้ชายและผู้หญิง โดยผู้ชายมีการตรวจจับรายละเอียดของสีได้ดีกว่าจากระยะไกล ในขณะที่ผู้หญิงสามารถแยกแยะเฉดสีได้ดีกว่าผู้ชายมาก ซึ่งนี่คือเหตุผลที่ทำไมผู้หญิงถึงแยกเฉดสีลิปสติกได้ละเอียดจนผู้ชายไม่เข้าใจ สิบ สีส้มทำให้เราคิดว่ามันคุ้มค่ากว่า สีส้มนับได้ว่าเป็นสีที่โดดเด่น ซึ่งมักใช้เป็นสีของกรวยจราจร และชุดนักโทษในเรือนจำ มันยังเป็นสีที่ทำให้เราสนุกและสดใจไปพร้อมกันด้วย สีส้มยังถูกใช้โดยโฮมดีโปและเจสตาร์เพื่อทำให้ลูกค้าคิดว่าแบรนด์ของพวกเขาคุ้มค่ากว่าใคร สิบเอ็ด สีเขียวสามารถเพิ่มการสร้างสรรค์ด้านศิลปะของเราได้ ปัจจุบันเราจะเห็นการเสริมสร้างบรรยากาศในที่ทำงานด้วยต้นไม้ หรือแม้แต่ใช้กำแพงและวอลเปเปอร์สีเขียว โดยพบว่าสีเขียวช่วยให้เราเพิ่มความสร้างสรรค์ทางด้านความคิดและด้านภาพได้ มันเหมาะมากสำหรับศิลปินและผู้คนในวงการโฆษณา รวมทั้งนักเรียนที่กำลังทำงานด้านกราฟิก สิบสอง สิบสอง นักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งที่ใส่ชุดสีดำมักโดนลงโทษอยู่บ่อยครั้ง ทีมที่ใส่ชุดสีดำขณะเล่นฮอกกี้น้ำแข็งมักโดนลงโทษมากกว่าทีมที่ใส่สีอื่น เป็นเพราะเมื่อคนเราใส่ชุดสีนี้จะทำให้รู้สึกถึงอำนาจและก้าวร้าวกว่าเดิม แต่มีการโต้แย้งในเรื่องดังกล่าวว่าอาจเป็นเพราะกรรมการมีความคิดอคติต่อสีดำมากกว่าสีอื่น สิบสาม สีสามารถหลอกเราได้ในเรื่องน้ำหนักและอุณหภูมิ สีแดงแสดงถึงความร้อน และสีน้ำเงินสื่อถึงความเย็น มีการทดสอบที่พบว่า เมื่อเราสัมผัสวัสดุสีน้ำเงิน จะรู้สึกเย็นกว่าวัตถุสีแดง สีสร้างภาพลวงตาในเรื่องน้ำหนักของวัตถุได้ โดยวัตถุที่มีสีแดง จะดูเหมือนมีน้ำหนักมากกว่าวัตถุแบบเดียวกันที่เป็นสีเหลือง สิบสี่ เรามักทำเรื่องผิดพลาดมากกว่าเราทำงานในห้องสีขาว สีขาวอาจจะดูสะอาดตา และทำให้ดูสดใส ไม่ทำให้ไขว้เขวขณะทำงาน ไม่แปลกที่บริษัทส่วนมากจะใช้สีขาวเป็นหลัก แต่ตามการศึกษาล่าสุดพบว่า คนที่ทำงานในห้องสีขาว มักทำงานผิดพลาดมากกว่า ถ้าเทียบกับคนที่ทำงานในห้องสีแดงหรือเขียว โดยคนที่ทำงานในห้องสีแดง มีข้อผิดพลาดในการทำงานน้อยที่สุด สิบห้า เราเห็นว่า สีม่วงดูหรูหรา ก็เพราะว่ามันเคยเป็นสีที่มีราคาแพง ผ้าสีม่วง เคยเป็นของที่มีราคาแพง เพราะขั้นตอนการย้อมในสมัยก่อน ต้องใช้เปลือกหอยขนาดเล็กที่หายาก และใช้เวลามากกว่าการย้อมสีอื่น มีเพียงชนชั้นสูง และนักบวชเท่านั้นที่จะมีชุดสีม่วงได้ โชคดีของเรา เมื่อนักศึกษาด้านเคมีวัย สิบแปด ปี ค้นพบการทำสีย้อมผ้าสีม่วงโดยบังเอิญ และทำให้เราได้สีม่วงในการใช้ผลิตจำนวนมาก